สวัสดีค่ะทุกคน Apple In Switzerland นะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้กำลังจะออกไปข้างนอกกับพี่เหม่งค่ะ วันนี้เราจะไปดูขบวนพาเหรดกันค่ะ What are we doing today?
Today we go to the Children's Parade of Sechseläuten. This is a tradition here only in Zurich that we are burning the snowman.
โอเคค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินกันไปที่ We are going where?
สวัสดีครับ We are going to the Kinderumzug. It's called Children's Parade for Sechseläuten. This is like a tradition that we have only in Zurich. We will burn a figure tomorrow that looks like a snowman. That means we are welcoming the
They have so many shops here.
spring or the warm weather. And Sechseläuten means like ringing at six, ringing the bells at six. So we will ring in the warm weather or the spring or the summer. Huh? Tomorrow we will show you, because in this snowman they have fireworks, and I will explain again tomorrow.
เดี๋ยวไป Yeah
But now I have to check where we have.
เดี๋ยว วันนี้เราจะไปดูขบวนพาเหรดของเด็กๆกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง แต่น่าเสียดายมากเลยตอนนี้มันมีเริ่มมีฝนแบบปรอยๆนะคะ เดี๋ยววันนี้จะไม่พูดมาก เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศโดยรอบให้ทุกๆคนดูกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะก็จะมาเดินพาเหรดนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นถนนสาย Bahnhofstrasse นะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเดินหากันนะคะว่าขบวนพาเหรดเขาจะเริ่ม ต้นกัน
They should come here.
ที่ไหนแล้วก็จะไปเส้นไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้นะคะทุกคนผู้คนก็จะมาจับจองที่นะคะที่จะดูขบวนพาเหรดกันนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปหาสถานที่นะคะว่าเราจะไปยืนที่ไหนดีนะคะ Darf ich Foto machen bitte? Merci. มาแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะจะเป็นขบวนแรกนะคะที่กำลังจะมาถึงค่ะ นี่นะคะ จะเห็นอยู่ไกลๆตรงนู้นนะคะ จะเป็นขบวนของน้องม้าก่อนค่ะ
I'm afraid of the horse.
ขบวนน้องม้าจะมาถึงเป็นขบวนแรกนะคะทุกคน ตื่นเต้นมากเลยค่ะ จะบอกว่างาน Sechseläuten นะคะ ไม่ได้จัดมาเป็นเวลาสองปีแล้ว เนื่องจากติดโควิดนะคะ ปีนี้จะเป็นปีแรกนะคะ หลังจากที่ปิดมาสองปีแล้วนะคะ ที่ไม่ได้จัดงานนี้ หลายๆคนก็ค่อนข้างตื่นเต้นนะคะ แต่วันนี้อากาศไม่เป็นใจเท่าไหร่ มีฝนตกมาปรอยๆ ฟ้าครึ้มนะคะ พรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นงานเผาหุ่นหิมะนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะทำแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ รอติดตามชมกันด้วยนะคะ
I don't like the horse, Emma.
No, don't have to be afraid. That's cute. I like them.
Because I saw once the horse that fell down. The children child fell down.
Yeah, because they're not have to. Come here, come here, no, come here. It's so exciting. I like it.
Wanna go to the other side?
Uh-uh. This side is good because they are on the corner there. Aha, it's the children. <laughs> That's so cute. So cute. So cute.
Why the horse moved the head? Huh?
Yeah, because they make the the thing. That's so cute. Look. ขบวนน้องม้าผ่านไปแล้วนะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขบวนเด็กๆค่ะ
The guest Kanton Uri.
This one is from Uri.
Yeah.
อันนี้เป็นขบวนจากจังหวัดอุรินะคะ ทุกคนจะเห็นว่าน้องถือป้ายอยู่นะคะ นี่นะคะ โอ้เสียงดังมากเลยอะ Wow, this one is big too.
I don't know what that.
Romantician. Wow, that one is cute.
From Graubünden, romanische Edelwege.
อันนี้เป็นขบวนจากกราวบุนเจนนะคะทุกคน Look at this. น้องม้าน่ารักเลยค่ะ ว้าว
Regensburg. Regensberger auf der Alp.
ว้าว ว้าว <laughs> Ka- What is called rooster?
I don't know.
เด็กๆน่ารักกันทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน แต่งตัวเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายทั้งนั้นเลยค่ะ
Not bad.
From Zurich too?
I'm not sure. I know some of them.
Gotti.
Hello. <laughs> That's so cute. Hello.
Look, the camel.
ฮะ อ้าว the camel. อันนี้จะเป็นขบวนเดินพาเหรดของเอ่อเมืองต่างๆนะ มีอูฐด้วยค่ะทุกคน มีน้องอูฐด้วย อยากจะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เปิ้ลได้เห็นอูฐตัวเป็นๆนะคะ ตื่นเต้นมากเลย One.
Now Spanish man.
<laughs> ว้าว Spanish Model นะคะ จากสเปนค่ะทุกคน บาร็อก อันนี้ก็จะเป็นการแต่ง ตัวสไตล์บาร็อกนะคะ
And Middle Age.
สวยๆหล่อๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ <laughs> โอ้ตอนนี้มากันเต็มเลยค่ะทุกคน ละลานตาไปหมดเลยค่ะ <laughs> I don't get it. อ้าว
Yeah, because you have your camera. Yeah, standing back.
Yeah. In Bangkok we call drum major. So schön. ว้าทุกคนดูนั่นค่ะ ตลกมากเลยอันนี้ ว้าวอ้าวว้าว <laughs> Crazy. Bravo. <laughs> อันนี้ ตลกมากเลยทุกคน ว้าว เย้ This one is like a Thai number.
So big.
Yeah. Ah, here they have it. Hello. เราได้ลูกอมค่ะทุกคน เบล
Not that easy to drive.
ว้าว ขบวนนี้พิเศษมากเลยค่ะทุกคน
Crazy.
ว้าวคริส
Are they brothers? They all look
Yeah. Uh, this one is look nice. I can easy driving. รถนี้สวยมากเลยทุกคน
Or the train wagon. No, I think the tram wagon. Straßenbahn.
อันนี้เป็นขบวนจากโคโซโวนะคะของคนอัลเบเนียนนะคะ นี่นะคะมาจากโคโซโวนะคะทุกคน ชุดเขาสวยมากเลยค่ะ สีสันสดใส อันนี้ก็จะเป็นธงประจำชาติของเมืองโคโซโวนะ
Look at very loud, yeah.
Yeah.
From Spain.
This one from Turkey. อันนี้เป็นขบวนจาก Turkey นะคะ
The llama.
อันนี้เป็นลามาทุกคน น่ารักมากเลย
Careful, they are spitting. Brazil.
อันนี้ขบวนจากบราซิลค่ะ
Thailand, look.
ทุกคนขบวนของเมืองไทยค่ะ ขบวนของประเทศไทยนะคะ เมืองไทยของเราก็มีค่ะ สวัสดีค่ะ
Poor horse.
Yeah. Ah, Japan.
Japan.
Hello. こんにちは。 <laughs> こんにちは。こんにちは。 <laughs>
What is that?
Hello.
Sri Lanka.
Yeah, Ali. Hello.
Oh, Bangladesh. Nice.
And this one?
Ugly sweet.
Hello.
And after work is finished. Huh?
ทุกคนคะ ไฮไลท์ของงานค่ะ น้อง Snowman หรือว่าที่นี่เรียกว่า What is called book
Work.
book It's a book นี่นะคะน้อง Snowman ของเรานะคะ พระเอกของงานนี้เลยค่ะทุกคน ดูสิคะมีแต่คนรุมถ่ายรูปน้องเบิร์ดของเรานะคะ นี่นะคะพรุ่งนี้เขาจะเป็นพระเอกของงานเลยค่ะ เย้แล้วก็ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็จะเดินตามขบวนพาเหรดกัน ค่ะ
But I'm not sure if this is the real.
นี่นะคะ ปิดท้ายงานด้วยพระเอกของงานค่ะ ตอนนี้คนก็จะเดินตามขบวนพาเหรดไปนะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบกันเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เปิ้ลจะพาทุกคนไปดูงานจริงนะคะ ก็คือวันที่จะต้องเผาหุ่นหิมะหรือว่า what is called again
Hmm?
the snowman
Book.
again
Book.
again
Book.
<laughs>
Book.
ชื่อน้องเบิร์กนะคะ หรือว่าน้อง snowman ของเรานั่นเอง เดี๋ยวเราติดตามชมนะคะว่าเผาหุ่น snowman จะเป็นยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้ หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับพวกเรานะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบา ย
Bye bye. See you tomorrow, Captain.